อำนาจที่ไตยเนี่ยจะไม่ไปอยู่ที่พวกนั้นจะอยู่ที่ประชาชน จะมาที่ประชาชนเออเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาละพอเข้าใจนะเมื่อท่านเข้าใจท่านจะได้ภูมิอกภูมิใจมั่นอกมั่นใจอุ่นใจได้ว่าเอ้ย อำนาจที่ไตยจากรเจ็ดมาอยู่ที่เราเนี่ยมาอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมเราไม่ได้ใช้อีกที ไอ้ที่มันใช้วันเลือกตั้งล่ะ ท่านไม่ได้ใช้ครับท่านไม่ได้ใช้เลยสักครั้งเลยท่านไม่เคยใช้สักครั้ง ตั้งแต่รเจ็ดให้มาเก้าสิบปีท่านไม่เคยได้ใช้เลย การเข้าคูหาเลือกตั้งไม่ได้ใช้อำนาจสามดุลท่าน ท่านเข้าไปเลือกโจรที่สูตรต่างหากไปเลือกโจรใส่สูตรเบอร์นั้นเบอร์นี้ ของพรรคนั้นพรรคนี้ ไอ้เบอร์ที่จะได้รับส่วนมากก็จะเป็นพวกคนรวย เพราะคนรวยมาสร้างกระแส เอาเงินมาสร้างกระแสซื้อสถานีข่าว ท่านก็นั่งฟังข่าวก็เสร็จเรียบร้อยฟังข่าวก็เชียร์พรรคนี้ล่ะ <laughs> คนรวยมาซื้อสถานีซื้อสื่อทีวีเลยก็ก็พูดแต่เรื่องของเขาน่ะประชาชนฟังก็เลยงอมแงมติดงอมแงมหลงงอมแงม กับพรรคนั้นพรรคนี้ พร้อมถวายตัวไปสู้เพื่อพรรคนั้นพรรคนี้พรรคก็ปั่นหัวให้ประชาชนมาสู้กันเอง เอาพวกเขาก็เป็นไงสบายไม่เคยไปตาย ได้จะเสวยอำนาจ แล้วท่านไปทำทำไม ประชาชนทั้งหลายท่านไปทำไมนี่แหละ นี่แหละคือปัญหา ที่ประชาชนคนไทยไม่เข้าใจ และเมื่อคนพูดตรงๆตรงไปตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย ถ้าอ่านไม่ชอบผมต้องขออภัยด้วยต้องพูดตรงๆเพราะว่า มันเหมือนกับเราเป็นพี่น้อง ครอบครัวกันนี่แหละเพราะงานผมเป็นงานรัฐที่ครอบครัวไงเพราะทั้งคนในครอบครัวเนี่ยโอ้โหตั้งเก้าสิบปี หลงทางมาเก้าสิบปีมันจะให้โมโหได้ไง ก็เหมือนกับเอ้ยโอ้โห อะไรเหมือนบ้านไป เราจำนองหรือบ้านเอ้ยอะไรเราอยู่บ้านไม่ใช่บ้านกูเองมาตั้งเก้าสิบปีไปทำอีท่าไหนวะมันก็ต้องอย่างงี้ไหมขึ้นเสียงเสียงแข็งเฮ้ยมันยังไง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอย่างเงี้ยมันจะมาพูดสวยหรูแบบ เพราะนั้นผมจึงไม่ได้มาโอ้ใจท่านนะครับประชาชนทั้งหลายท่านต้องรีบตื่นรู้ด่วน รีบตื่นรู้รู้แดมอำนาจอธิปไตยที่เราเจ็ดให้มานะแล้วท่านจะใช้ไม่เป็นเนี่ย ในฐานะที่ผมเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของรเจ็ดเป็น จึงมาบอกมาชี้มาบอกมาชี้มาแนะ มาเปิดช่องทางมาตั้งองค์กรหน่วยงานต่างๆให้ท่านเข้ามาใช้เพื่อจะได้ใช้อำนาจของท่านไปปกครองประเทศเองไม่ต้องมีรัฐบาลรัฐบาลอีกต่อไปแล้วประชาชนปกครองตนเองโดยใช้มือถือกดบริหารเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจ ระบบสื่อสารอำนาจเป็นแอปพลิเคชันเขียนเมื่อไหร่ก็ได้ สามเดือนก็เสร็จหกเดือนก็เสร็จ นะ แต่ก่อนที่ท่านปกครองตนเองจะต้องมีการ ฝึกหัดท่านก่อนใช้เวลาสองปีฝึกหัด เพราะมันต้องใช้การเขียนรื้อกฎหมายใหม่หมดสองปี รื้อกฎหมายเก่าเขียนกฎหมายใหม่ในสองปี แล้วต้องฝึกหัด skill ท่านอะฝึกหัดให้เป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลตลอดชีวิตสองปี แล้วก็ฝึกหัดท่านไปเป็นนักธุรกิจ เพราะท่านจะต้องดูแลเงินสิบล้านยี่สิบล้าน ทุกๆคนจะได้ทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้าน จะไม่ให้อบรมได้ยังไงมันก็ต้องอบรมเนี่ยจะดูแลเม็ดเงินนี้ยังไงไปลงทุนยังไง ก็ใช้เวลาสองปี พูดง่ายทุกคนต้องเรียนเป็นคนไทยตัวจริงอ่ะ งงไหมท่านเป็นคนไทยนะ แต่ต้องมาเรียนเป็นคนไทยตัวจริงเพราะทุกวันนี้ถ้าเป็นคนไทยตัวปลอม เหตุที่ปลอมเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียน ว่าประเทศนี้มีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะมันคือประชาธิปไตยปลอม ในเมื่อเป็นประชาธิปไตยปลอมคนไทยก็เลยกลายเป็นคนไทยปลอมนะเพราะไปหลงรัก หลงไอ้รัฐธรรมนูญปลอม รัฐธรรมนูญ มันไม่ใช่เป็นอะไรที่แท้จริงถ้ามันที่แท้จริงมันจะมีฉบับเดียวจำเอาไว้สูตรง่ายๆหลักวิชาที่ถูก ถ้าคุณทำถูกต้องนะพูดให้ของแท้ของจริงมันมีอันเดียว ถูกไหมเออ ถ้ามันของจริงของไม่จริงไม่แท้มันจะมีอยู่ล่ำไปเรามีมายี่สิบฉบับแปลว่าอะไรรัฐธรรมนูญ และนี่ยังคิดจะจะทำฉบับยี่สิบเอ็ดอีก เขาเรียกว่าอยู่ในกระบวนการคนโง่แต่ขยันร่างรัฐธรรมนูญ มันเลยพลอยให้คนไทยกลายเป็นคนโง่แต่ขยันไปเลือกตั้ง โดยการถ้าคู่หาเลือกตั้งแล้วไปเลือกโจรที่สุดนั่นเองท่านไม่ได้ใช้อำนาจธิปไตยนั่นเลย ไม่เคยสั่งการจากอำนาจธิปไตยที่มีอยู่สามดุลท่านไม่เคยสั่งเลย ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้แตะเลยอำนาจธิปไตยตั้งเก้าสิบปีไม่ได้แตะเลย ท่านได้แค่ไปเลือกโจรที่สุดท่านไม่ได้ไม่ได้ใช้อำนาจท่านนะครับ เขาหลอกท่าน อ๋อนี่ผมคืนให้เอาผมไม่ได้เป็นรัฐบาลละอ๋อจัดเลือกตั้งเอาประชาชนเลือกกันเอง ประชาชนก็เข้าใจว่าเออมันคืนอำนาจให้เราแล้วเว้ย เราจะได้ไปเลือกตั้งนะ เขาเข้าใจดีใจว่าหมายว่าได้ เพิ่งได้มาวันเดียวนั่นเองโอ้ได้วันเดียวดีใจภูมิอกภูมิใจตั้งอกตั้งใจ ลางานหยุดงานเลยโอ้เดินทางไป เสียค่ารถทลาเท่าไหร่ก็ไปไปแล้วก็ผิดหวังทุกคณะเวลาคุณเลือกเสร็จปุ๊บคุณจะผิดหวังหมดอะ เพราะพวกนั้นมันเอาเอาคะแนนของท่านเอาอะไรไปเล่นกันสนุกสนานมันไปเล่นมันเอง เรามีหน้าที่ไปเลือกเก้าอี้เขานั่งเท่านั้นเองในโลกแห่งความเป็นจริง ฟังผมพูดให้ชัดๆที่ท่านอุตส่าห์ไปเลือกต้องเลือกตั้งนั่งฟังมันเป็นโอ้โหไม่รู้กี่เดือน ฟังมาแล้วก็ไปเลือกตั้งลงทุนหยุดงานเสียรายได้ไป นั่งแท็กซี่ไปอีกเพื่อให้ทันบ่ายสาม พอไปถึงปุ๊บ เพราะมันจะตัดสิทธิ์ไงท่านก็กลัวตัดสิทธิ์ไปรีบไปทันเขาหลอกท่านเท่านั้นเองอะครับหลอกหมด ท่านก็รีบไปรีบไปเลือกเสร็จแล้วก็ท่านก็ผิดหวังหมดทุกคณะแล้วแหละผิดหวังเพราะว่าพอมันได้ปุ๊บมันได้เก้าอี้นั่งแล้วพอได้เก้าอี้นั่งเข้าไปรัฐสภาแล้ว มันไปคุยกันเองไปเจรจากันเองจะตั้งพรรคยังไงตั้งใครเป็นรัฐบาลอยู่กระทรวงไหนมันไปคุยกันเอง ท่านมีหน้าที่เลือกเก้าอี้เขานั่งคุยกันบัดโถไว้แค่นั้นเองนี่ท่านภูมิใจได้เหรอ ผมถามหน่อยท่านภูมิใจนักเหรอ เลือกเก้าอี้เขานั่งอ่ะพอเขานั่งเขาไปเจรจากันแล้วไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวประชาชนเลย ไม่เกี่ยวกับประชาชนแล้วเมื่อเขาได้ที่เก้าอี้นั่งรัฐสภาไม่เกี่ยวกับประชาชนจำไว้ไม่เกี่ยวกับประชาชนแล้ว ไม่รู้จักประชาชนด้วยซ้ำไม่เห็นหัวด้วย ถ้าเปิดว่าเขาโอ้มีเสียงได้เยอะได้แยะ โอ้ยคุมได้ทั้งเสียง เยอะเสียงข้างมากออกกฎหมายอะไรก็ได้โอ้โหจะไม่เห็นหัวประชาชนเลย นอกจากไม่เห็นหัวประชาชนแล้วต่อไปมันก็จะชำเลืองมองเอ๊ะกษัตริย์นี่ชักเก่งกาจเว้ย <laughs> มันจะเป็นเช่นนั้นหลักวิชานี่คือหลักวิชานะไม่ใช่ผมว่าโมเมคิดเองนะ หลักวิชาเขาเป็นอย่างนี้ผมมา มาสาธยายมาอธิบายเพื่อให้ชาวบ้านฟังกันได้ง่ายเข้าใจ ว่าไอ้อำนาจสามดุลเนี่ย คุณใช้เป็น ใช้ให้ถูก ใช้เกิดประโยชน์คุณต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ใครที่มีบัตรประชาชนแล้ว ไม่ฟังงานผมเนี่ย คุณอย่าอยู่ประเทศไทยเลยพูดเงี้ยพูดตรงๆเลย นะเหมือนคนในครอบครัวเฮ้ยไม่ช่วยทำงานบ้านมึงออกจากบ้านไม่ต้องอยู่บ้านกูเว้ยไปเข้าใจไหม มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออมันอยู่บ้านเกะกะไม่ทำอะไรไม่ช่วยเลยเลยอ่ะ นะคุณมีอำนาจสามดุลแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ คุณได้แต่นั่งแล้วถูกไอ้พวกโจรที่สุดหลอก มันอย่างนี้โอ้โหเชื่อไว้ทำไมใช่ป่ะ เออ มันก็เหมือนกันอ่ะคนในบ้านมึงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูอายุสิบแปดปีต้องดูสิบหกก็ได้ดูเตรียมตัวเลย นะ ต้องดูใช้อำนาจสามดุลใช้ไง เขาให้มาแล้วยังไม่ใช้กันเลยทุกวันนี้ยังไม่ใช้ตั้งเก้าสิบปีมันแปลว่าอะไร โอ้โหเก้าสิบปีนี่มัน เสียของเสียประโยชน์เสียโอกาสนั่นไงท่านจึงไม่มีความมั่งคั่งไงประเทศเจริญทันสมัยหมดแต่ไม่ใช่ของท่าน ท่านไม่มีความมั่งคั่งผมบอกแล้วไงท่านไม่ได้มีความมั่งคั่งผมท่านอย่าไป ชื่นชมโอ้บ้านเรามีอย่างนั้นอย่างนี้นะมันเป็นของคนรวยเท่านั้นเอง คนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ของประชาชน มันแต่มันรวยไม่ได้จะมาภูมิใจไม่ได้ ปรากฏสถานะท่านเป็นยังไง ผมเรียกทาสไงไม่ใช่ไทยเพราะอะไร คุณทำงานทุกวัน เดือนหนึ่ง เดือนชนเดือนคุณไล่ล่าหาเงินเดือน ยี่วันที่ยี่สิบหมดละวิ่งหาเงิน นี่ครัวเรือนเพิ่มขึ้นเลยจนกระทั่งมันสูงละเพดานมันสูงมากแล้วเนี่ย หมดสภาพเลย สภาพท่านก็ไม่ต่างกับอยู่โลกประเทศโลกที่สามนั่นเองท่านมาภูมิใจอะไรกับประเทศไทย ภูมิใจความทันสมัยของประเทศฮะ มันไม่ใช่ของท่านเลยนะไอ้ความมั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่เป็นของ นายทุนทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ของประชาชน คุณภูมิใจไม่ได้ที่ถูกมันจะต้องประชาชนมีความมั่งคั่งเจริญขึ้นดิความมั่งคั่งคุณเจริญขึ้นไหม คุณมั่งคั่งไหมคุณมีทุนสำรองคุณมีเงินกันเพียงพอไหมที่จะเป็นความมั่งคั่ง ถ้ามาเทียบกับงานผมงานผมนั้นกำหนดเลยประชาชนต้องมีทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้าน แล้วเงินนี่ไม่ได้ไปกู้ไปยืมใครไม่ได้ไปรีดภาษีใครแต่เป็นเงินภารกิจ ที่ประชาชนมีพันธกิจสี่สิบปี สี่สิบปีเป็นมนุษย์ทองคำวินัยที่จะต้องสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศ ประชาชนนี่มีหน้าที่สร้างเม็ดเงินในประเทศเพราะท่านมาทำท่านมารับตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ประมุขฝ่ายปกครองคือตัวรัฐบาลเนี่ยมันเป็นรัฐบาลตลอดกาล ท่านได้ท่านเป็นรัฐบาลตลอดกาลพูดง่ายๆท่านจึงมีหน้าที่หาเงินเข้าประเทศ ทีนี้การหาเงินเข้าประเทศเนี่ยเราก็กำหนดเป็นพันธกิจสี่สิบปี โดยท่านเมื่อท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองก็เท่ากับท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนั่นเอง เจ้าหน้าที่รัฐทำงานไปเนี่ย อายุครบ สี่สิบปีก็คือหกสิบปีเมื่อหกสิบปีปุ๊บท่านจะได้บำเหน็จใช่ไหมไอ้บำเหน็จก็คือสิบล้านนี่แหละครับ สิบล้านยี่สิบล้านนี่แหละคือบำเหน็จของท่าน แต่ท่านไม่ต้องรออายุหกสิบแล้วจึงได้ ได้นบัตรนาวที่ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงที่ทุกบ้านจะบอกลูกบ้านเอาส่งใบแสดงเจตจำนงนะ บ้านเจ้าบ้านก็ต้องมีที่รวบรวมใบแสดงเจตจำนง ส่งไปยังขบวนกู้ชาติประจักษ์สองขบวนกู้ชาติประจักษ์สองก็จะทำหน้าที่ไปกู้ประเทศไทยซึ่งมันเป็นประเทศไทย ประเทศตัวจริงยังสลบอยู่ต้องกู้ขึ้นมาส่วนประเทศไทย ตัวจริงที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่คนรวย เป็นเจ้าของประเทศทั้งหมดเนี่ย นั่นละทิ้งหมดหรือทิ้งหมดเลยไม่ใช่คือการเผาบ้านเผาเมืองนะ ไปไล่คนรวยออกหมดเผาบ้านเผาเมืองยึดของเขาหมดไม่ใช่อย่างนั้นท่านจะเข้าใจเป็นภาพอย่างนั้นไม่ใช่ครับ ผมมีวิธีเทคนิคที่ดีวันนี้สวยงามสง่างามไม่มีใครเสียชีวิตเลย ไม่มีความจำเป็นไม่ควรจะมีไม่ควรจะเกิด เพราะมันเป็นอัตลักษณ์ประเทศไทยประเทศไทยอย่างรอห้า เรื่องทาสมีใครเสียชีวิตไหมไม่มีใครเสียชีวิตสักคนเลย แล้วประเทศอื่นล่ะ อเมริกาโอ้โหสองแสน ประเทศไทยไม่เห็นมีใครเสียเลย มีวิธีที่ทำอย่างละมุนละม่อม ตามสไตล์ประเทศไทย ประเทศไทยเราเป็นประเทศ มีความเป็น ตัวตนมีความเป็นเฉพาะตัวสูงและเป็นแบบพิเศษ ไม่เหมือนประเทศใด และเป็นประเทศที่มีความสำคัญของโลก บางคนคนไทยมองไม่เห็นมองไม่ออกมองไม่เป็น เราเนี่ยเราเป็นประเทศที่มีความสำคัญของโลกประเทศหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นที่นี่กำหนด ไปเป็นดุลที่สามของโลกเลยตอนนี้โลกเรามีสงครามอยู่ สงครามศาสนาก็ว่ากันว่าปล่อยเป็นสงครามศาสนา แต่เราเนี่ยจะไปถือดุลที่สามของโลก เป็นทางออกทางเลือกใหม่แต่ก่อนจะเป็นดุลที่สามได้เราจะต้องทิ้งประเทศไทยตัวปลอมก่อนแล้วสร้างประเทศไทยตัวจริงด้วยการกู้ จริงๆต้องมีขบวนกู้ชาติประตักสองเกิดขึ้นไง จึงต้องมีขบวนกู้ชาติประตักสองเกิดขึ้นเพื่อจะกู้ กู้ประเทศไทยตัวจริงที่สลบสลายอยู่ กู้ขึ้นมาไปฟื้นฟูขึ้นมาแข็งแกร่งแข็งแรง ก่อนจะแข็งแกร่งแข็งแรงประชาชนเนี่ยต้องดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อประชาชนทั้งประเทศกลายเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นแหละครับ ร่างกายทั้งหมดได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็เหลือแต่ ฝึกงานสองปีอ่ะทุกคนต้องฝึกต้องเรียนต้องรู้เพราะคุณจะต้องไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นรัฐบาลตลอดกาล ทุกคนจะต้องให้มติตำบลมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศ แล้วมีเงินท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ในตัวมีเงิน support อยู่แล้ว นะ อันนี้เป็นงานใหม่ถ้าจะให้พูดแบบ ท่าน ชื่นอกชื่นใจก็เรียกอย่างเงี้ย งานของผมคืองานทำมาหากิน งานทำมาหากินที่ท่านทำมาหากินอยู่ทุกวันน่ะเช้าไปเย็นกลับนะ สามสี่วันก็ได้เงินมาหนึ่งเดือน เดือนท่านก็ใช้ไปหมดละ เดือนเดือนต่อเดือนไล่ล่าหาอย่างเงี้ยไอ้นี่เขาเรียกทาสไม่ใช่คนไทยคุณอย่าเรียกว่าคนไทยนะคุณเป็นทาสคุณต้องรีบออกจากการเป็นทาสนี้ด่วน ด้วยการมาลงทุนทำงานของผมทำงาน สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนี่แหละคือการสร้าง ตัวตนท่านใหม่สร้างประเทศไทยใหม่ คือการทำมาหากิน ขอให้คิดว่านี่คือการทำมาหากินแบบพิเศษแบบชั้นสูง ไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันเป็นแบบปกติธรรมดาเป็นแรงงานเป็นทาส เป็นทาสไล่ล่าหาเงินเดือนเดือนชนเดือนเดือนชีเดือนไม่มีประโยชน์ อย่าส่งมรดกบาปให้กับเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มีไม่สามารถจะซื้อรถซื้อบ้านได้เลย เป็นพ่อพ่อแม่เนี่ยไม่คิดไม่เป็นคิดไม่ออก มัวไปบ้าบออะไรก็ไม่รู้ไกลพวกม็อบม็อบ อ๋อลืมบอกไปอย่างผมไม่ใช่เป็นพวก ผมไม่ใช่พวกไทยขยันผมไม่ไทยเงียบไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมสุมศีรษะกับกลุ่มใด ไม่เคยเลยไม่ว่าสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีคละสีกปสงกปสก็ไม่เคย จนมาถึงพวกสามนิ้วสามกีบพวกด้อมส้มด้อมอะไรเนี่ยไม่เคยไม่เคยไปร่วมกิจกรรมการเมืองการเมืองใดทั้งสิ้น นะ ไม่เคยเป็นไทยเงียบ แล้วทำไมจึงมาพูดล่ะ ก็ต้องบอกว่าประเทศมีลิขิต พอถึงยุครอสิบเราต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน ทิ้งของเก่าถือเป็นของเก่าแล้วติดตั้งของใหม่ประเทศไทยใหม่ซึ่งประเทศไทยใหม่ยังไม่ได้เกิด เราอยู่กันทุกวันนี้เป็นประเทศไทยปลอม ต้องทิ้งนะครับเพราะมันเป็นลิขิตประเทศมีอยู่ในยุครอสิบต้องเกิดสิ่งนี้ต้องทิ้ง กษัตริย์เขาก็ทำให้เห็นแล้วก็ทิ้งหมดทุกอย่างก็เปลี่ยนปรับปรุงใหม่ ดังนั้นอำนาจที่แต่ประชาชนเป็นเจ้าของนะแต่ก็ต้องทำสิครับต้อง action ต้องแสดงออกแสดงการรับผิดชอบต่อประเทศตัวเอง ไม่ใช่มาอาศัยประเทศอยู่แล้วก็ โอ้ยเขาจัดเลือกตั้งก็ไปเลือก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 ได้มาไม่ถูกใจก็บ่นด่าว่าแค่นั้นไม่เกิดประโยชน์ ท่านไม่ต้องมานั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองแล้วต่อไปนี้ท่านจะทำการเมืองโลกเลย ผมเนี่ยจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย ทุกๆบ้านมาทำการเมืองโลก เข้าดูคลิปผมแล้วจะรู้ว่าบ้านแต่ละหลังต้องทำอะไร ประชาชนลูกบ้านต้องทำอะไรเราจะทำการเมืองโลก เราเป็นลัทธิใหม่ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ทุกวันนี้ประเทศไทยใช้ลัทธิอยู่ ลัทธิรัฐธรรมนูญ ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งเขาไม่ใช้กัน ถ้าใช้แล้วจะกลายเป็นประเทศเผด็จการ ประเทศไทยแท้จริงคือประเทศเผด็จการไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตย ดังนั้นรัฐธรรมนูญมาตราสองเนี่ยยกโมฆะได้เลยทำให้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับโมฆะได้เลยแค่มาตราสองเลยนะ ประเทศนี้มีการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนี่คือคำโกหก คำโกหกครับประเทศนี้ยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมีเพราะนั้นใช้คำว่ามีไม่ได้ ประเทศนี้ไม่มีไม่มีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมาตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองรเจ็ดแล้วไม่เคยมี มันเป็นประชาธิปไตยปลอมอะ ถ้าถ้าถ้าจะเรียกว่ามีก็คือประชาธิปไตยปลอมนั่นเองผมถามหน่อย คุณจะเอาไหมของปลอมกับของแท้คุณจะเอาไหน ทุกคนก็ต้องการของแท้ แต่ถ้าไม่เคยเจอไม่เคยเจอเลย เจอแต่ของปลอมมาตลอดเป็นเวลาเก้าสิบปีอะ แล้วก็ท่านก็เลยกลายเป็นคนไทยตัวปลอมนี่ไงผมจึงเรียกว่าท่านเป็นคนไทยตัวปลอม แต่ท่านก็จะโกรธโมโห พอคนพูดความจริงแล้วโกรธโมโห ผมถือเป็นเรื่องธรรมดาปกติเพราะงานผมเป็นงานเรื่องของ อนาคตโลกอนาคต เพราะนั้น คำพูดหรือประโยควลีต่างๆที่ผมพูดของคนในยุคโลกอนาคตเนี่ย หรือ format หรือโมเดลต่างๆในโลกอนาคตเนี่ย มาพูดกับท่านเนี่ย ท่านก็ต้องไม่ขึ้นท่านย่อมขุ่นข้องขัดเคืองใจ ไม่พอใจ คนที่พูด ผมก็รู้ก็ทราบแต่ผมก็แจ้งให้ทราบแล้วว่า มันมันมีความจำเป็นนะมันเป็นลิขิตประเทศจำเป็นต้องพูดแล้วไม่ไม่ออมค้อมแล้วถือว่าคุณเป็นสมาชิกในบ้านนะ แล้ว คุณทำสิ่งที่ผิดซ้ำซากมาตั้งเก้าสิบครั้งอะ แล้วคุณจะให้ผมพูดดีๆอ่ะ พูดดีพูดดีท่านก็ไม่รู้สึกไง พูดดีพูดเพราะสวยไม่รู้สึก หรือถ้าผมพูดสวยๆงามๆนะผมเคยทำผมทำคลิปนะนั่งฟังมันก็จะเพลินเคลิ้มไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ มันต้อง action ลีลา กระแทกกระทั้นสายลมอย่างเงี้ย <laughs> แต่ผมก็ไม่ใช่นัก พูดไง ไม่เคยไปเรียนพูด นี่พูดมาจากความเข้าใจความรู้สึกเองเพราะฉะนั้นไม่ใช่นักพูดที่ดี เพราะฉะนั้นขอเชิญนะครับท่านใดที่เป็นศิลปิน เป็นนักพูดอะไรเงี้ย นักถ่ายทอดที่ดี เป็นฟรีแลนเซอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่มา มาศึกษางานผม แล้วก็ไปแสดงออก ที่นี่มีเม็ดเงินมากมายรออยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องเงิน ว่าจะพูดเรื่องเงินก็ไม่ได้พูดเลยนะ เงินผมให้ท่านเห็นง่ายๆนะ คนละยี่สิบล้านบาท ท่านอย่าท่านยังไม่ต้องถามตอนนี้ว่าทำได้ยังไงมาจากไหนเงินจากไหนนะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีเอาเป็นว่าคนละยี่สิบล้านบาทเนี่ยไปคูณห้าสิบล้านคนเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นหนึ่งพันล้านล้านบาท ล้านล้านสองครั้งคำว่าล้านล้านสองครั้งนะ เงินหนึ่งพันล้านล้านบาท แต่ต้องแบ่งเป็นสองส่วน ห้าร้อยล้านล้านบาทอยู่ที่ประเทศไทย อีกห้าร้อยล้านล้านอีกห้าร้อยล้านล้านบาทอยู่ต่างประเทศ เพราะเราจะสร้างกลุ่มการค้าใหม่ที่เรียกกลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตร นะชาติใดมาร่วมก็จะ ได้ไปห้าร้อยล้านล้านบาท เฉลี่ยไปสมมติมีห้าสิบประเทศก็ นะแบ่งไปแบ่งไปหารแบ่งกันนะได้ประเทศละสิบล้านล้านไป ทีนี้เรามีหนี้อยู่สิบล้านล้านใช่ไหม แล้วเราได้มาห้าร้อยล้านล้านใช่ไหมเออในประเทศอีกห้าร้อยล้านเราอยู่ต่างประเทศนะไอ้ห้าร้อยล้านแล้วก็หักไปสิบบาท ไปจ่ายหนี้ไง หนี้ของประเทศอ่ะ อืม สิบล้านล้าน เสร็จแล้วก็ไปจ่ายหนี้ครัวเรือนของประชาชนอ่ะประชาชนทุกคนมีหนี้หมด จ่ายหนี้ครัวเรือนอีกสิบห้าล้านล้าน เป็นสามสิบห้าล้านล้านแล้ว สามสิบห้าล้านที่จะจ่ายไป นะเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นภาพไหมครับ เออ มีเงินห้าร้อยบาทจ่ายไปแค่สามสิบห้าบาท เอาให้ไปสี่สิบเลย อ่าสี่สิบล้านล้านอ่าไปจ่ายให้กับอะไรที่มันผิดพลาดของประเทศอะจ่ายไปเลย สี่สิบล้านบาท มันก็เหลืออยู่สี่ร้อยหกสิบ ล้านล้าน สี่ร้อยหกสิบล้านล้านนี่โอ้โห เงินเยอะแยะมากสี่ร้อย หกสิบล้านล้านบาท นี่คือเงินที่คนไทย ประชาชนคนไทย รับผิดชอบที่จะสร้างมีเงินคนละสิบล้าน ยี่สิบล้านเข้าสู่ประเทศ เอาเฉพาะภายในประเทศแล้วก็คนละสิบล้านก็ ห้าร้อยล้านอยู่แล้ว เรามีเงินอยู่ตั้งสี่ร้อยหกสิบล้านล้านบาท โอ้โหประเทศมั่งคั่งเลย ตัวเงินทำไมมันเยอะอย่างนี้ แต่เงินนี่ไม่ใช่เป็นเงินสดตูมเข้ามาอย่างนี้ไม่ใช่ไงนะ ไปดูรายละเอียดเรื่องเงินผมอธิบายอีกทีว่า เงินนี่มาได้อย่างไร เกิดขึ้นได้อย่างไร นะเอาละไปดูคลิป ต่อไปคลิปที่สองนะครับ